กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากั้วฟาร์มกันยังอยู่ที่ kpk คัมภีร์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เป็น EP ที่5ในการเยี่ยมชมฟาร์มนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดราคาที่เป็นแม่ลูกนะครับ เปิดราคาเป็นแม่ลูกนะครับโอ้แผงคอมายนครับพี่น้อง แผงคอยนหนังหนานะครับหนังหนากระดูกในตัวนี้อนาคตไกลเลยครับผม
ลูกไอ้ TK579
โอ้เป็นลูกแลมโบ้ TK579 เลยนะครับอ๋อมีหน้าละวงคอเชิดนะครับลูกลักษณะเด่นของลูก TK แลมโบ้579 หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงคอจะเชิดสูงนะครับ ตะหนอกก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นลูก TK แลมโบ้579 นะครับ อัตลักษณ์ของลูก TK แลมโบ้579 ตะหนอกก็จะสวยประมาณนี้นะครับตะหนอกแล้วก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับบ่งบอกเลยนะครับว่าเป็นลูก TK แลมโบ้579 นะครับ ฝากถึงหมออิวนะครับนี่เป็นลูก TK แลมโบ้579 นะครับ <laughs> ฝากถึงเจ้าของด้วย นะครับ
ความแม่มา
ตัวนี้แดงแล้วก็มี เหลืองปนมานะครับ แต่คาดโอ้โหแผงคอหนามาก แต่คาดว่าในอนาคตน่าจะสีแดงเนียนกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวที่ไล่เขาดู ไล่เขาไปดู
สีจะแดงเนียนกว่านี้นะครับอันนี้แม่เขานะครับแม่ใหญ่มากเดี๋
ไล่เขาไปเลยที่เดี๋ยวปิดไว้ไม่มีครับ
ยวให้ตัวเล็กมันเดินตามนะครับ เดี๋ยวให้แม่เขายืนดีๆ เนี่ยครับ
ไล่เขาไปเลยเขาไปเก็บไว้นะเขาไปเก็บไว้แล้วก็ปิดประตูนี่ไล่สามตัวนี่ครับ
เป็นแม่ลูกนะครับเป็นแม่ลูก
เขาแค่สองตัวนี่ไปไล่เขาคอกก่อนเดี๋ยวน้องไล่เขาดู
ไปลูกไป เดี๋ยวขออนุญาตไล่วัวเล็กเข้าคอกกันนะครับ ไปไปลูกไป ไปเข้าคอกไป
ไปเขาก็
เข้าคอกไป
ไปเกาให้มัน
เดี๋ยววัวเล็กเยอะนะครับวัวเล็กเยอะมัน
เอาเนี่ยเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ
จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ตัวเล็กเยอะครับ ตัวเล็กเยอะ <laughs> โอ้โหน้ำนมดีมากนะครับ น้ำนมดีมาก เดี๋ยวให้แม่เขายืนดีๆก่อนนะครับเพิ่งออกมาจากคอกนะครับเดี๋ยวเขาจะตื่นผมนะครับ
น้ำนมสวยเลย
ต้องให้เขายืนดีๆก่อน
มันเชื่องงัวมันเชื่องสูงได้
เนี่ยครับโอ้โหดูบั้นท้ายลูกนะครับ แม่นี้ให้ลูกดีมากครับ น้ำนมแม่ดีมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดชัดๆเลยนะครับทีนี้
ตัดงัวออกไปอย่าให้มันใกล้คนก็ถ่าย
โอเคเลยนะครับโอเค ใช้ได้แล้วแม่ก็ยืนดีแล้วครับ สามารถถ่ายได้แล้ว นี่ครับโอ้โหน้ำนมนะครับโอ้โหดูฐานนมครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ แม่นี้สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
145เกือบ50นั่นแหละ145บวก
ประมาณ145บวกนะครับ แม่นี้นะครับแม่นี้ได้กี่ลูกแล้วครับ
ลูกตัวที
ถึง3ไหม่ถาม
สาม
ลูกตัวที่3ในท้องไหมหรือไอ้ลูกตัวแลมโบ้ น่าจะลูกแลมโบ้เนาะ
ลูกแลม ลูกแลมโบ้ลูกแลมโบ้ตัวที่สอง
ลูกแลมโบ้ตัวที่2ในท้องผสมไปยังครับ
ยัง
ในท้องยังไม่ผสมนะถ้าผสมไปก็จะเป็นลูกตัวที่3นะครับพูดง่ายๆตอนนี้ก็ลูกตัวที่2 นะครับ
ยังไม่หย่านม
ยังไม่หย่านมลูกมันอายุเท่าไหร่ครับ
เพิ่งหย่าได้2-3 วันลูกมันประมาณ 6 ถึง
6 เดือน
7 เดือน
ลูกมันประมาณ6 เดือนถึง7 เดือนนะครับโอ้แม่นี้สวยนะครับ ลูกรีดนมนะครับ เลยดูผอมนะ
ผอมไปนิดหนึ่งลูกรีดนม
ลูกรีดนมนะครับ เพราะว่าดูจากฐานน้ำนมให้เอา
ลูกมันใหญ่มาก
ดูจากฐานน้ำนมครับโอ้โหน้ำนมดีมากนะครับ
อืม
เลี้ยงลูกดีนะครับพูดง่ายๆอ๋อตัวนี้กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่ กระดูกใหญ่แล้วก็ข้อเท้าจิกดีนะครับลำตัวสวยนะครับลำตัวสวยใบหูก็สวยนะครับบ่งบอกลักษณะบามันเลยนะครับตัวนี้
ขายกว้าง
เดี๋ยวถ้าเนื้อมาเต็มนี่จะดูสวยมากเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยตัวนี้
ใหญ่ ใหญ่สูง
เขารีดนมนะครับให้ลูกรีดนมนะครับดูลูกสิครับ เนี่ยครับ ให้ลูกสวยมากนะครับให้ลูกสวยมากนะครับเป็นลูก TK แรมโบ้ก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดแม่ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ดูลูกนะครับ มันเดินตาม <laughs> เนี่ยครับ
เดี๋ยว อืม
เดี๋ยวให้ดูลูกนะครับดูแม่ไปคร่าวๆละ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ลูกนะครับอันนี้ลูกเป็นลูก TK Lambo 579นะครับอายุ6เดือนถึง7เดือนนะครับอายุ6เดือนถึง7เดือนเพศเมียนะครับ แม่ลูกคู่นี้นะทางฟาร์มเปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
125,000
125,000 บาทนะครับเปิดราคาที่ 125,000 บาทแม่ลูกเพศเมียนะครับโอ้ราคานี้ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ดูจากการจ่ายลูกและดูจากการให้น้ำนมนะครับ
น้ำนมดีมากแม่นี้
นะครับให้ลูกสวยมากนะครับเอาไปผสมพ่อที่ เม็ดสีแดงเข้มๆนี่โอ้โหแจ่มเลยครับตัวนี้ เอาผสมพ่อแดงเข้มๆนี่แจ่มเลยนะครับดูฐานน้ำนมครับ ฐานน้ำนมดีมากครับเนี่ยครับใหญ่เลยครับฐานน้ำนมนะครับน้ำนมดีนะครับ ถ้าท่านใดที่จะต้องการซื้อวัวก็ ให้พิจารณาแม่วัวที่ให้น้ำนมดีนะครับมันมีผลต่อการส่งลูกด้วยนะครับผม เนี่ยครับผม ตัวนี้แม่เขาค่อนข้างผอมนะครับเพราะว่าให้ลูกรีดนมนะครับลูกก็ โตมากแล้วครับก็รีดนมเยอะนะครับ
เลิกยานมไป
จับยานมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นสัดแล้วนะครับ
2-3 วันแล้ว
จับยานมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นสัดละ
ยานม2-3 วัน
ลูกเขาหย่านมได้ 2-3 วันแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจแม่ลูกคู่นี้ทางฟาร์มนะครับเปิดราคาไว้ที่ 125,000 บาทนะครับ 125,000 บาทนะครับเป็นแม่ลูกเพศเมียนะครับลูกอายุ6เดือนถึง7เดือนเป็นลูก TK Lambo 579นะครับถ้าท่านใดที่เห็นผมเห็น FC ผมหลายคนนะครับต้องการเก็บลูก TK Lambo 579 ตัวนี้ก็น่าเก็บนะครับ น่าเก็บเอาไปพัฒนาใส่พ่อดีๆต่อไปนะครับดูครับดูจากแผงคอนะครับ
เนื้อหนัง
สวยนะครับสวย
เนื้อหนังดีมาก
สวยนะครับ ถ้าท่านใดต้องการให้ทางฟาร์มจด F ก็สามารถพูดคุย ได้เนาะ
ตี F ได้เลย
สามารถพูดคุยให้ได้ตี
ตี F ได้
F ก็จะเป็นรูปมันก็จะเป็น F2 เลย
แต่ว่าถ้ายังขายไม่ได้ก็จะตี F นั่นแหละจะตี
ตีแม่ด้วยเลยถ้าแม่มาขนาดนี้ตีแม่เป็น
วัน
F1 ลูก F2 ไม่ต้องตีแค่ F1 ครับ
เนี่ย
สามารถเนี่ยครับถ้าใครเนี่ยอันนี้ได้เปรียบนะครับเพราะว่า ตัวอื่นๆจะเอามาแค่ลูกนะครับก็จะเป็นแค่ F1 แต่ตัวนี้เราได้แม่มาด้วยนะครับแม่ก็ตีเป็น F1 นะครับแม่ตีเป็น F1 ส่วนลูกตีเป็น F2 ได้เลยครับพัฒนาเร็วนะครับตัวนี้ ตัวนี้คุ้มนะครับถ้าท่านใดราคาได้ 125,000 บาทถ้าราคาก็คุยต่อรองกันได้เนาะต่อรองกันได้แต่ถ้าอยากให้
ครับต่อรองได้ นิดหน่อย
ตี F จดได้เจ็ดทะเบียนให้ก็แม่เป็น F1 ลูกเป็น F2 นี่ก็สามารถคุยกับทางฟาร์มได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าตัวนี้คุ้มนะครับเพราะว่าเป็นแม่ลูกนะครับแล้วก็สามารถตีเป็น F1 F2 ได้อันนี้มีใบมีหลอดมาอยู่ใช่ไหมครับ
มี
มีใบมีหลอดมาส่งจดกับสมาคมได้สบายเลยครับ
มาครบ
F2 นะครับส่วน F1 นะครับก็ฝากถึง FC นะครับ ทางสมาคมก็ F1 จะ ให้จดได้นะครับจดได้ถึงไม่มีใบพันประวัติหรือไม่มีหลอดน้ำเชื้อก็สามารถจดได้นะครับแต่ลักษณะต้องไม่เป็น สายยุโรปแล้วก็ไม่เป็นติดอินโดบราซิลนะครับ ก็สามารถตีเป็น F1 ได้เพราะว่าทางสมาคม ถือว่าให้วัวที่มีลักษณะเป็นบราห์มันนะครับสามารถจด สมาคม F1 ได้นะครับ จดกับสมาคมเป็น F1 ได้นะครับแต่ถ้า F2 ขึ้นไปถึง F5 นะครับต้องมี ใบพันประวัติของพ่อพันธุ์บราห์มันเลือดร้อยและมีหลอดน้ำเชื้อนะครับถึงจะจดเป็น F2 ถึง F5 ได้นะครับก็ฝากถึง FC หลายคนนะครับบางที FC หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจจุดนี้นะครับผม บางคนเห็นบอกว่า F1 นะครับ F1 แต่ทำไมใบดูโล่งๆนะครับบางตัวก็เพราะว่าสมาคมเขาให้จดได้นะครับก็อธิบายในจุดนี้ให้เข้าใจกันถึง ให้เข้าใจนะครับผม นี่ครับแม่ลูกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับให้ดูรายละเอียดชัดๆกระดูกใหญ่นะครับลูก TK แรมโบ้579เอาอย่ามาชนก้นไหมล่ะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ลูกสวยมากนะครับให้ลูกสวยมากแม่ลูกคู่นี้คุ้มนะครับ แม่ลูกคุ้มเลยนะครับ ตามสายตาผมเลยนะครับถ้าท่านเชื่อสายตาผมเอาตัวนี้ไปแม่ลูกนี้ไปคุ้มครับ ถ้าใครติดตามผมจะถ้าผมบอกว่าตัวไหนสวยก็คือสวยเลยนะครับพี่น้อง ถ้าท่านใดติดตามช่อง JGK จากั้วฟาร์มจะรู้นะครับ ถ้าบอกว่าตัวไหนให้ลูกดีก็เนี่ยครับดูจากการจ่ายลูกแล้วดูจากลักษณะโครงสร้างแม่นะครับ เป็นวัวที่ให้ลูกดีแล้วก็เป็น ตัวที่ให้บ่งบอกถึงลักษณะของบราห์มันได้ดีเลยครับ แค่เลือกพ่อให้ เข้ากันมากที่สุดมันจะเด็ดมากเลยครับตัวนี้เพราะว่าแม่เขามีโครงสร้างที่ลักษณะใหญ่กระดูกใหญ่กระดูกขาดีนะครับ หน้าตาก็ใช้ได้ใบหูใช้ได้แล้วก็ดูจากการจ่ายลูกนะครับเนี่ยครับ สวยเลยนะครับ ทางฟาร์มก็เปิดที่ 125,000 บาทถ้าท่านใดสนใจเข้ามาเยี่ยมชมก็มาได้ที่บ้านหนองบงตำบลเมืองคงอำเภอเมืองคงจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรครับถ้าท่านใดเข้ามาเยี่ยมชมหรือต้องการข้อมูลติดต่อแม่ลูกนี้เพิ่มเติมหรือต้องการต่อรองราคาหรือพูดคุยรายละเอียดต่างๆก็สามารถได้ที่เบอร์โทร
083
083 มีติได้
882
882
8595
8595นะครับ คัมภีร์ฟาร์มนะครับหรือลุงสวัสดิ์เนาะ
โอ้ ไม่ใช่8595
เอาไหมเมื่อกี้เบอร์โทรผิดนะครับ
083
083
882
882
8959
8959นะครับ มี2เบอร์นะครับลุงแกก็ยังจำสับสนนิดนึงนะครับ
มาไม่สวย
เนี่ย
ดูมัน
วัวตัวนี้ลักษณะเนื้อตัวสวยเลยนะครับลักษณะเนื้อตัวสวยแล้วก็ให้ลูกที่ดีนะครับให้ลูกที่ดี สำหรับผมแนะนำแม่ลูกคู่นี้เลยนะครับถ้าท่านใดสนใจราคาก็ไม่สูงมากนะครับไม่สูงมากราคาสมเหตุสมผลนะครับถือว่าคุ้มนะครับ สามารถเอาไปจดเป็น F1 กับ F2 ได้นะครับแม่ได้ F1 ลูกได้ F2 เลยนะครับ เพราะว่าลูกมีใบผสมมีหลอดผสมมาชัดเจนนะครับสามารถส่งจดกับสมาคมได้นะครับดูนะครับ ลักษณะโครงสร้างลูกกับแม่นะครับ นี่นะครับ ดูฐานน้ำนมแม่นะครับน้ำนมแม่ดีนะครับน้ำนมแม่ดี ก็แนะนำเลยนะครับแม่ลูกคู่นี้ราคาไม่แพงนะครับ 125,000 บาทเบอร์โทรอีกรอบครับปิดคลิป
085
085 766
766 0859
0859นะครับ โอเคนะครับEP นี้แม่ลูกคู่นี้ก็ปิดการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ เป็นลูก TK Lambo 579นะครับ กับแม่นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
แม่จะเป็นสัตว์แล้ววัน
<laughs> ไก่แล้วลูกมันหย่านมเนาะ
มันฟูมว่ะ
เดี๋ยวจังไหนก็เป็นสัตว์แล้วครับเข้าคอกไปเลยลูกแม่โครงสร้างใหญ่นะครับแม่โครงสร้างใหญ่เนี่ยครับลูก TK Lambo 579 ใหญ่นะครับสวยนะครับสวย อันนี้ก็คือแยกมันให้ไม่ให้มันกินนมเนาะไม่ให้เขากินนมนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้แม่เป็นสัตว์เร็วนะครับ
แยกไม่ให้กินนมให้เลิกกินนมแหละ อย่าให้แม่เป็นสัตว์
วัวใครที่แม่ไม่เป็นสัตว์นี่ก็คือเขาเลี้ยงลูกดีมากเลยนะครับเลี้ยงลูกดีมาก ดูจากลักษณะการ ให้น้ำนมแล้วก็ดูจากลักษณะผอมก็คือเลี้ยงลูกดีนะครับ นี่ครับแยกแม่แยกลูกแป๊บเดียวก็เป็นสัตว์ครับผม ตามประสบการณ์คนเลี้ยงวัวเลยนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ